มาแกหมูคลุกฝุ่นหนึ่งจานเลิศ มาแกหมูวันนี้ฉันจะใช้เป็นหมูสามชั้นนะแต่ฉันจะลอกหนังออกวันนี้จริงจังไม่เล่น แล้วก็มี ใส่น้ำปลา สัก2ช้อนเนาะ น้ำปลาสัก2ช้อนเลิศๆแล้วก็ใส่น้ำตาลตัดรสนิดนึงนิดเดียวพอนะ เออไปปลายช้อนไปปลายช้อนเสร็จแล้วเราก็จะใส่ อุปกรณ์ฉันเยอะมากไม่ใช่ของฉันของแม่ ฉันก็จะใส่พริกป่นที่เราป่นเองเนี่ยใส่ลงไปความเผ็ดก็เลือกได้เลยตามชอบแซ่บๆเสร็จแล้วก็จะเป็นข้าวคั่วข้าวคั่วก็ ใส่ตามชอบเลย แซ่บๆคลุกฝุ่นอะเนาะ ใส่ไปแซ่บๆหอมๆข้าวคั่วนี่ก็ต้องคั่วเองนะแกข้าวคั่วต้องคั่วเองเท่านั้นเสร็จแล้วก็คลุกเลยแก คลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปหน่อยนะจริงๆแล้วใครไม่มีแป้งทอดกรอบสามารถเอาเป็นแป้งข้าวเจ้าได้นะกรอบเหมือนกันที่ฉันใส่ไปหน่อยนึงเพราะว่าฉัน ต้องการให้ข้าวคั่วติดหมู แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลย คลุกให้เข้ากันเลิศๆ เออ ให้สีออกมาประมาณนี้ เลิศ
น้ำมันนี่
มาแกเปิดเตาแก๊สเลย
กรอบไว้
แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องลงไป วันนี้ใช้เป็นน้ำมันเครื่องนะไม่ได้ใช้มานานแล้วน้ำมันเครื่อง
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมัน
เพราะว่า
เสีย
ตอนนี้ก็คือแพงมากทุกอย่างของทุกอย่างแพงหมดผักก็แพงไข่ก็แพง แพงหมดทุกอย่างเลยแกต้องเก็บน้ำมันเครื่องอะไรมาใช้ พอน้ำมันร้อนนะแกใส่หมูลงไปเลยค่อยๆหย่อนลงไป ค่อยๆหย่อนลงไปแก เมนูนี้เบิ้ลข้าวบอกเลย
กินไปแค่หมูอะเพราะเวลาตู้เย็นมันเต็ม ไม่มีที่จะไว้ ไปลูกไป ร้อนนะลูกนะ ร้อนนะครับ ร้อนนะครับ ร้อนนะลูก
แกต้องเอาหนังหมูออกด้วยนะหนังหมูสามชั้นน่ะไม่งั้นมันจะเหนียวฉันเคยแล้ว
ไม่ลงหา มันเล่นเกลือ สวัสดีแม่ก่อนครับ
พอเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะใส่ ใบมะกรูดลงไปแกใบมะกรูดกับ ผักชีฝรั่งแล้วก็พริก เป็นพริกแห้งเนาะ แล้วก็ทอดให้เข้ากันเลย ทอดให้เข้ากันนางก็จะหอมมากเลยนะตอนนี้คือหอมมากทอดให้เข้ากันเลย ทอดให้แบบใบมะกรูดอะไรพวกนี้เขากรอบๆหน่อย โอ้ เลิศ พอเสร็จแล้วแกก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้นะปิดเตาแก๊สเลย ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเอาไว้ เลิศเลิศเออตักขึ้นมาเห็นไหมมันมืดไหมเออตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเอาไว้
แต่ข้าวเหนียวมะม่วงให้ดู
เลิศ
ไม่ได้เดี๋ยว
ใบมะกรูดเนี่ยอร่อยมากเลยนะฉันบอกเลย เวลาเรากินคู่ควบคู่กันไปนี่คืออร่อยมาก สะเด็ดน้ำมันเอาไว้นะ เลิศเห็นไหม มาเสิร์ฟเลยแก เลิศ เลิศไหม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่จะกดบันทึกไว้แม่ฉันอยากจะโชว์มากข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมูนเองด้วย
ต้นเองมะม่วงต้นเอง
มะม่วงต้นตัวเองด้วย
หวาน
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะและถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะแก
มีทั้งคาวทั้งหวาน
ไปแล้วแกเลิศเราเจอแก